เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง การบ้านจ๋าอย่าไปไหน สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชนกศรีจันหม้อ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐศรีตาชัย
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิสาโพสี
กระผมชื่อเด็กชายสุเชษฐ์จันทนวัฒน์
สาเหตุของโครงงานการบ้านจ๋าอย่าไปไหนมีดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนขี้เกียจทำการบ้านเล่นเกมลืมการบ้านไว้ที่โรงเรียน ไม่สนใจการเรียนติดธุระกับผู้ปกครอง
วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ เพื่อให้นักเรียนส่งการบ้าน เพื่อให้นักเรียนรู้จักความรับผิดชอบต่อหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้นักเรียนรู้จักความซื่อสัตย์สุจริต
เป้าหมายมีดังนี้ค่ะ 1. เชิงปริมาณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 21 คน 2. เชิงคุณภาพนักเรียนส่งการบ้านทุกคน ขอบคุณค่ะ
ทางและวิธีการแก้ปัญหามีดังนี้ค่ะ หลักธรรมกายสุจริตวจีสุจริต มโนสุจริต ธรรมสี่สัจจะความจริง ธรรมะฝึกตน ขันติอดทน จาคะเสียสละ วิธีการแก้ปัญหา มีบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ส่ง ไม่เล่นเกม ให้นักเรียนทำการบ้านในเวลาว่างก่อนเลิกเรียน มีรางวัลสำหรับคนที่ส่งทำการบ้านก่อนไปเล่น คุณครูแจ้งผู้ปกครองเวลานักเรียนมีการบ้าน และแจ้งผู้ปกครองเวลานักเรียนไม่ส่งการบ้าน
ขอบคุณค่ะ